สวัสดีครับวันนี้เรามาหาน้ำรั่วนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ ปรีดีพนมยงค์ ยี่สิบเอ็ด นะครับยังไงก็ต้องขอบพระคุณลูกค้านะครับสำหรับความไว้วางใจลูกค้าบอกต่อกันมา อันนี้บอกต่อกันมาจากสุขุมวิทสามสิบเก้ามั้ยครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาหากันเนาะ
อยู่เรื่อง
ยูพี่บอกแล้วพี่คุยกับคุณสนั่นพี่บอกว่าแกให้ความแกให้ความเห็นว่าอยู่ตรงนี้ แต่พี่บอกว่าอยู่หลังนี้
ครับ
น้องได้ยินเสียงด้วยหูไหม
ครับ
หายละ เงียบละอ่ะ อยู่ตรงนี้ครับอยู่ข้างหลัง แรงดันน้ำไม่รั่วทนไหวละ น้ำที่นี่แรงดันมากนี่เราอยู่กันอยู่ที่ชั้นเจ็ดนะครับชั้นเจ็ดนะครับมีปั๊มอัดลงมาจากชั้นเจ็ดแล้วลงมาในระบบตรงนี้ นะครับลูกค้ามีสิทธิ์รื้อรื้อข้างหลังเนี่ยนะครับยกโถชักโครกออกแล้วรื้อตัวนี้รับรองครับพบจุดรั่ว จริงหรือไม่ เรามาดูกันครับ แรงดัน สัตว์เต็มเกณฑ์ หามาใส่ ห้าสิบกว่า บอกช่างเขาหยุดเจาะให้หน่อยได้ไหมข้างล่าง
ได้ครับ
มันร้อยกว่านี่คืออะไรคะ
นี่เขาหยุดเจาะเขาหยุดเจาะข้างล่างแล้ว
อ๋ออ๋อ
จากร้อยยี่สิบหาย จากร้อยยี่สิบหาย นะ จากร้อยยี่สิบมาดูด้วยกันไหม เมื่อกี้เราดูร้อยเท่าไหร่
เมื่อกี้ยังบอกว่าร้อย
เลขเท่าไหร่
ไม่รู้ค่ะเมื่อกี้บอกว่าร้อยเท่าไหร่นะคะ
เมื่อกี้ได้ดูไหมหน้าจอเนี้ย
เออ
เห็นป่ะเมื่อกี้ตัวเลข
เออร้อยกว่า
จำได้ใช่ไหม เหลือเท่าไหร่ เหลือสิบสาม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม ศูนย์ ศูนย์ เอฟ ซี ครับมาด้านนี้ เอฟ ซี ครับคิดว่ารั่วอะไร ครับถูกต้องครับ รั่วโถ นะครับอุปกรณ์ตั้งน้ำไว้สูงจนเกินไปน้ำปล่อยออกตลอด นะครับแต่การที่น้ำรั่วลงข้างล่าง นั่นคือสภาพความเสื่อมของปากท่อที่ต่อกับพื้น นะครับ รั่วถึงสองจุด นะครับอืมตอนนี้เราพบจุดรั่ว มันรั่วไหมมันไม่ได้รั่วครับมันเป็นการตั้งระดับน้ำที่ผิด
อืม
หรือการใช้งานที่การคลายตัวของอุปกรณ์ของโถครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็มาดูว่าเราจะต้องแก้ไขกันอย่างไร โอเคครับต่อไปจะเป็นเรื่องของระยะเวลาแล้วล่ะนะว่าเมื่อน้ำมันลงไปอยู่ที่พื้นมันลงไปเท่าไหร่ และมันต้องใช้อีกกี่วันน้ำมันถึงจะหยุด นะครับโอเคครับ ครับก็ตามนี้นะครับว่า ปัญหาอยู่ที่ ตัวสุขภัณฑ์ นะครับน้ำล้นเพียงแค่นิดเดียว นะครับการที่น้ำหยดลงไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันทุกวัน ปากท่อของการต่อปูนระหว่างท่อที่จะลงใต้โถชักโครกนะครับมันก็เสื่อม นะครับรื้อโถออกมาได้เลยถ้าใครจะรื้อตอนนี้ถ้ามีช่างรื้อโถให้เลาะโถออกมาได้เลย นะครับแล้วจะเห็นแผลลงเลยครับ
น้องมีเปล่า
จบครับ อ่ะเดี๋ยวจะแสดงการรั่วถ่ายต่อเดี๋ยวจะแสดงการรั่วตรงนี้ตรงถ่ายตรงนี้ครับ ผมจะแสดงให้ดูว่าถ้ามันจะรั่วมันจะเป็นแบบไหน ถ้ารั่วแบบนี้แค่หยดแบบนี้ ก็ขึ้นหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดแล้วครับ โอเคไหมครับ ถ่ายต่อนะ ต่อเนื่องไปนะ
พี่คะข้างล่างช่วยขยับรถให้หน่อยได้ไหมเขาบอก
อ่ะ
โอ้ก็ปีโทรศัพท์
ครับ จบนะครับ อันนี้ก็คือไม่รั่วครับ โอเค เห็นไหม
ไม่รั่วนะพี่
ถ้าไม่รั่ว
โอเคครับ
ก็ถ้าปอบพี่ทาเทสให้ดูแล้วว่าถ้ารั่วเนี่ยมันขึ้นร้อยสามสิบ แค่เปิดหยดธรรมดาเองนะ
ครับ โอเค
เห็นใช่ไหม
ครับ
เออ โอเคนะ ครับ ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับการหาน้ำรั่วในวันนี้นะครับ ก็วันนี้เราไปกันที่ปรีดีพนมยงค์อย่างไรแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับผม ในห้างราเชนนะครับผมและคุณราชันนะครับที่เป็น ให้ความไว้วางใจนะครับ แล้วก็บอกแนะนำกันต่อนะครับ มา ในเรื่องของการหาน้ำรั่วนะครับ และเชื่อมั่นในการทำงานของเรานะครับ ก็สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับ ที่สนใจอยากจะเรียนหรือการใช้เครื่องมือหรือสนใจเครื่องมือนะครับ ก็ติดต่อได้ทางหมายเลข ศูนย์ แปด หก สาม สี่ ห้า สาม ห้า หก แปด หรือลูกค้าท่านใดนะครับ ที่ ไม่มั่นใจหรืออยากจะ หาจริงจังนะครับ นะฮะว่ามันไม่อยากจะเสียของนะว่าง่ายๆไม่อยากจะเสียของในการรื้อของนะครับ ก็ติดต่อเรามาได้นะครับ ที่หมายเลข ศูนย์ แปด หก สาม สี่ ห้า สาม ห้า หก แปด แก้ท่อตันช่างเอนะครับ ในหมวดงานหาน้ำรั่วนะครับผมโอเคครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมครับ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ ห้า สาม ห้า หก แปด แก้ท่อตันช่างเอยินดีให้บริการโอกูด